พี่มอสคิดว่าตัวเองตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ
น่าจะร้อยนะ ดูดิ
ตรงปกก่อนด้วยวะ หมายถึงก็ไม่ใส่ฟิลเตอร์ก็ตรงรอยไงน้อง พอพี่ก็รูปเดิมอยู่แล้วไม่ได้แต่งเลย แต่งไม่เป็น
โอ้ยงานยากนะสามแอปเลยนะ ห้าสิบอ่ะห้าสิบห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์รอกว่าในรูปอีก
ผมว่าน่าจะสักสองล้านผมให้ ตรงนะเออตรงวะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่แต่ง ไม่ใส่ฟิลเตอร์
พันเปอร์เซ็นต์ครับ